โอ้ เอาเลยครับ โอ้โห
มาแต่เดียวเลยครับ
เฮ้ย อูดี้ซาว เฮ้ย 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 โอ้ย กระชาก กระชาก เอ้ย เฮ้ย มันพลาดได้ไงวะ ผมตกปลาไม่เก่งหรอกครับนะ เห็นทำวิดีโอแต่โพสต์โชว์ไปวัน
ๆ โอ้ มากระดิ่งใจเลย เหลือแต่อันเงี่ยง
เหลือแต่กระลิง เหลือแต่กระลิง
เหลือแต่กระลิง
เฮ้ย
ติดไปยังไงบุ
ให้โอกาสแก้ตัว พี่กิตทำไปแล้วแต้มแรก ผมยังไม่มีผลงานเลย โอ้ เอาเลยครับ โอ้โห เฮ้ย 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 เอ้ย มีไซส์เว้ย พี่กิต เอ้ย กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว มาเลยครับแต้มแรก อูดี้ซาว เฮ้ย มาแล้วครับ ไซส์งามๆ โอ้ ไซส์สวยเลย มันตอดไหมครับนะ มันตอดไหมครับนะ โอ้ ไม่ทันเลย ทันครับ ไม่ทันครับ ไม่ทันครับ นี่ นี่ เรียบร้อยครับ เอ้า เอาเลย เอ้ย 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 ตัวนี้หรือเปล่า พี่กิต โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับ อื้อหือ วิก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  ไม่เอาแล้วนะ ตัวนี้ไม่เอาแล้วนะ เอ๊ะ
มันดึงก็ยังมันจะอยู่นี่เลย แต่ว่ามันบ่อยู่
อุดีซาวครับ <laughs> ไซส์งาม โอ้โห ต้องไซส์นี้แหละ งามเลย